ครึ่งชั่วโมงและให้เช็คถึง
ค่ะ
ค่ะ
ความขาว2สามีที่ว่าเป็นผื่นที่แขนนะคะแล้วลองเอาไปขัดดูวันแรกก็รู้เรื่องแล้วค่ะหลุดแล้วก็เกลี้ยงเลยใหม่ๆนะใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกแสบแป๊บๆเพราะมันมีเกลือด้วยแต่พอขัดไปขัดไปเนี่ยมันจะเกลี้ยงเลยค่ะแล้วเดี๋ยวแฟนจะชอบว่าผิวเขาจะเหมือนผู้หญิงและผิวจะเนียนลูบไปแล้วเนียนมากนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณผ่องพักด้วยนะคะอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้ายังไงนะคะสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ สำหรับสัปดาห์นี้วันอาทิตย์แต่ว่าของที่เราสัมภาษณ์คุณผ่องไว้จะเป็นอาทิตย์หน้า สัปดาห์นี้อย่าลืมเข้ามาดูถึงที่พี่เทสหัวเข่าด้านนะคะแล้วก็แขนด้วยแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมี
ค่ะ
test เกี่ยวกับตัวดีไม่ใช่ test ตัวดีบุญสัมภาษณ์เกี่ยวกับ
สัมภาษณ์
คุณแม่ที่ทานดีบุญมาที่เป็น
ค่ะ
สัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าที่คุณแม่ต้องทานยา
ปวด ต้องทานยาตลอด
มาตลอดกระดูกหัก3ท่อนแล้วทานดี
ค่ะ
อ๋อค่ะ
บุญแล้วเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ได้สัมภาษณ์น้องผ่องเนี่ยออกรายการเกี่ยวกับตัว
อ๋อค่ะ
D plus D10 plus
ดีพัส
ดีเทนค่ะ
ที่เรียนพัสค่ะ
ค่ะกับตัวสมุนไพรอาบน้ำนะคะอย่าลืมนะ
ส่วน ค่ะ
ค่ะ
คะ อาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์ที่จะถึงนะคะอาทิตย์หน้าอย่าลืมเปิดดูด้วยนะคะ
คลิปต่อ
อ๋อ
ไม่ทราบว่า
ไป
ค่ะค่ะ
ที่ชัยภูมิช่องอะไรนะคะมีคนถามพี่บอกช่องไม่ถูก
พอดีเคเบิลท้องถิ่นนะคะ55นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่เหมือนมันเหมือนกันหรือเปล่าไม่ทราบค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ นะคะชาวชัยภูมินะคะที่บอกว่าอยากดูพี่ปังและจูนหาไม่เจอเคเบิลท้องถิ่นช่อง 55
มันที่อำเภอภูเขียวนะคะที่
อะไรนะคะ
อำเภอภูเขียวอำเภอภูเขียว
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเคเบิลท้องถิ่นช่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
55นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมดูนะคะแล้วก็ฟังคุณผ่องพัก
ค่ะ
คุณผ่องพูดนะคะ
นะคะ ชัยภูมิด้วยกันแชร์ประสบ
ค่ะ
<chuckles>
การณ์ดูซิว่าถ้าสนใจยังไงเนี่ยก็อาจที่จะโทรมาถามได้หรือไปใครรู้จักคุณผ่องว่าเอ๊ะนี่เพื่อนเรานี่นาก็สามารถไปสอบถามได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณผ่องคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะน้องผ่องเจลเนี่ยพี่จะฝากบอกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ไว Herbal White Gel ออกมาแล้วนะคะ
อ๋อค่ะเป็นยังไงคะพี่
จาก 1,280 เหลือ ตอนนี้เปิดตัวเลยจาก
ค่ะ
1,280 เหลือ 900 บาท 30 ml นะ
อ๋อ
30 ml นะคะไม่ใช่ 20 30 ml
อ๋อ30ค่ะ
30ค่ะ
มันใช้ได้ผลนะคะที่จุดกะเป็นกะนะคะเป็น มันไม่หายสักทีหรอกใช้อะไรก็ไม่เคยหาย
น้องเอบอกซิว่าเมื่อเช้าเนี่ยมาดูหน้าพี่ปังตอนที่ยังไม่ได้ทาแป้งทาอะไรเลยล้างหน้าเสร็จแล้วเป็นยังไงคะบอกน้องผ่องนิดนึง
ใช่ ค่ะ ก็คือหน้าของคุณปางนะคะคือเอจะเป็นคนที่ทำหน้าพี่ปางเมื่อสัปดาห์ก่อนที่จะใช้ตัวนี้นะคะ หน้าที่เป็นกระที่เป็นแผงๆอะค่ะตอนนี้มันไอ้ตรงที่มันเป็นแผงๆเนี่ยปื้นๆ
ค่ะ
คือ
กว้างๆเนี่ย
มันจะ
มันจะจาง
เป็นเงาฝ้า
ใช่มันจางออกค่ะ จางออกไปเลยค่ะมอง
ค่ะ
จางออกไปหมดเลย
แทบไม่เห็นเลย ค่ะ
เป็นกี่วัน
<laughs> ตอนนี้เหลือแต่กระที่เป็นจุดๆ
กี่วัน
ใช่
แต่กระจุดๆก็จางมาก
จะเล็กลงจะเล็กลงคือมันจะกระชับขึ้นนะคะ ค่ะบริเวณมันจะกระชับขึ้นมันก็จะเล็กลง
ค่ะแล้วก็ที่เป็นจุดๆดำๆมันก็ที่พี่เคยไปเลเซอร์ไว้เนี่ยมันก็จางลงแล้วค่ะน้องผ่อง
ค่ะ
ประมาณกี่วันคะของพี่
อันนี้ พี่ใช้มา5 วันเอง
อืม
พี่ใช้มา5วันเองสำหรับที่แต้มเฉพาะจุดนะแต่ที่พี่บอกต้องผ่องคราวนั้นเนี่ยคือพี่ทาทั้งหน้าเลยพอทาทั้งหน้าเสร็จตอนนี้มาลองเริ่มกระชับจากที่เราลองใช้เฉพาะจุดดูมันชัดเจนมากเลยน้องผ่องอันนี้พี่ปังก็การันตีแล้วนะตอนนั้นที่น้องผ่องบอกว่าจะสั่งพี่บอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งแต่ตอนนี้ก็คือการันตีแล้วก็ว่าโ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้นะคะก็คือว่า 1,280 เหลือ900และ30
ค่ะ
ml นะคะแถมให้แล้วก็ถ้าสะดวกก็โทรมาสั่งกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะน้องผ่องขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ค่ะทีนี้มาย้ำชัดกันอีกทีนะคะในเรื่องของ D10 พัทนะคะ
ค่ะ
แทนที่จะช่วยในเรื่องของผิวขาวอย่างเดียวแล้วนะคะไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมคะได้ในเรื่องของความอิ่มนะคะคนที่ต้องการลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักนะคะทานตัวนี้ก็ยังช่วยด้วย
ค่ะ ค่ะ ที่ถ้าเราไม่อ้วนมาก
ค่ะ
มีหน้าท้องบ้างนะคะก็สามารถที่จะใช้
ค่ะ
Slimming Gel นะคะพันแลบใส่สเปรย์แล้วก็ทานตัว D10 Plus นะคะมันจะช่วยทำให้อิ่มนานแล้วก็ลดความอยากของอาหารแล้วก็ช่วยระบายท้องอ่อนๆนะคะ
ค่ะ ทานตัว นี้ ค่ะ ตัวนี้พี่ปรางมีโปรโมชั่นให้อีกไหมคะ
D10 Plus เนี่ยสำหรับคนที่สมัคร300 ซื้อ1แถม1ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากที่ราคาเต็มเนี่ยก็คือ
644 บาท
644 เนี่ยจะได้2กล่องแต่ถ้าสมัคร300 อยากซื้อในราคาสมาชิกก็จะเหลืออยู่ที่
ค่ะ ค่ะ 400
400 กว่า
ค่ะ
400 กว่าแต่พี่ปรางว่าอันนี้คุ้มกว่าค่ะสมัคร300เหมือนกันนะคะสมัคร300เหมือนกันเนี่ย644
ค่ะ
บาทได้2กล่อง
ค่ะ
ตกกล่องหนึ่ง322 บาทเองคุ้มกว่าค่ะแล้วก็ลูกค้าเองเลยยืนยันเองเลยนะคะว่าเขาทานไปเขาผิวคล้ำ
ค่ะ ค่ะ
3 วันเขาเห็นแล้วว่าใสขึ้นมาเอาแขนไปเทียบกับลูกสาวเลย
ลูกค่ะ
นะคะถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ตามเบอร์ข้างหน้านี้นะคะ
ค่ะ
พี่ปางยินดีตอบทุกปัญหาแล้วก็รับทุกออเดอร์เช่นกันค่ะ
<chuckles>
นะคะเดี๋ยวดูซิค่ะว่า ตอนเบรกหน้าเนี่ย พี่ปางจะมีอะไรมา แชร์ประสบการณ์กับท่านผู้ชมบ้าง
กว่าปีเศษที่ผ่านมาเฮอร์เบอร์สลิมเสริมอาหารลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก
ก็ เฮอร์เบิลสลิมตัวนี้ก็ดีจริงๆฮะ เพราะ จากที่ทานมาจริงๆ ครั้งแรกพอเริ่มทานจะยังไม่ค่อยรู้2-3 วันนะฮะจะเริ่มรู้แล้วครับว่า สุขภาพของตัวเองเป็นยังไง
ค่ะดิฉันนะคะ ราชินีช้างปี 2542 นะคะ หรือว่าจัมโบ้ควีน1999 ค่ะ ใช้ผลิตภัณฑ์มานะคะ ประมาณเดือนกว่าค่ะ น้ำหนักก็ลดลงไปประมาณ 9 กว่ากิโลค่ะ ก็รู้สึกว่าร่างกายก็แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่อ่อนเพลียด้วยค่ะ
ก็ทานแล้วก็สบายขึ้นนะครับก็คือ เหมือนกับว่าทำให้เราสดชื่นเวลาทำงานนะครับ แล้วก็ทุกเช้าเนี่ย ก็รู้สึกว่าเราไม่มีอาการที่แบบว่า ค้างๆนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาทำงานเนี่ยก็จะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นตลอดทั้งวัน
จากการที่เป็นประจำเดือนทั้งเดือนนะคะตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ก็บอกแล้วไงว่าตอนแรกพี่จะผลิตขึ้นมาเพื่อตัวเองกับเพื่อกลุ่มเพื่อนที่ทานอยู่ แต่เนื่องจากว่ามันเห็นผลรวดเร็วแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอันตราย หลายๆคนก็มาขอทานกัน ก็เลยกลายเป็นธุรกิจไปเลย
ปรึกษาปัญหาสุขภาพฟรี หรือสนใจเฮอร์เบอร์สลิมเสริมอาหารลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนโทร 081 843 9026 081 825 5831 089 925 1764 089 795 5164 ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.pranise.com
ต่อไปดิฉันก็ไม่ช้างแล้วสิคะ
ครีมหยดน้ำใช้กระชับปรับโครงหน้าในราคา 1,500 บาท โปรโมชั่นตอนนี้ซื้อ 2 แถม 1 โทรมาเลยครับ โปรโมชั่นครบรอบ 4 ปี Herbal Slim จาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,300 บาท และถ้าท่านซื้อ 3 กล่องในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัด โปรโมชั่นเดือนนี้ Ready Herb จากปกติ 2,300 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาท กล่องเดียวก็ซื้อได้ โทรหาเราตอนนี้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
เป็นยังไงคะหยดน้ำจากการดูสาธิตไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ หยดน้ำเนี่ยซื้อ 2 แถม
2 แถม 1 ค่ะ
1 จาก 1,500 บาทเหลือ
ก็คือถ้าเกิดได้3ขวดก็เหลือแค่ขวดละ 1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะขวดละ 1,000 บาท ถึงเมื่อไหร่คะน้องเอ
วันที่ 10 กรกฎาคมค่ะ
นี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
รวมทั้ง Herbal Sim ด้วยนะคะ
ค่ะ
Herbal Sim เนี่ยปกติราคา
1,800 บาทค่ะ
โปรโมชั่นเหลือ
1,300 บาทค่ะ
และถ้าซื้อ 3 กล่อง
เหลือแค่ 1,000 บาทเองค่ะ
ค่ะถึงแค่วันที่ 10 กรกฎาคม 4 ปีมีแค่ครั้งเดียวจบเลยนะคะถึงแค่วันที่
ค่ะ
10 กรกฎาคมเท่านั้นแล้วยังรวมถึงตัว White Gel ด้วย
ค่ะ
Herbal White Gel ราคาปกติ
1,280 บาทค่ะ
ค่ะราคาเปิดตัวโปรโมชั่นอยู่ที่
900 บาทเท่านั้นเองค่ะ
30 ml นะคะ
ค่ะ
ถึงแค่วันที่
10 กรกฎาคมเหมือนกันค่ะ
ค่ะ 10 กรกฎาคมนี้เท่านั้นที่คุณจะได้ของถูกและดีนะคะของถูกและดีมีที่ไหนมีที่
ค่ะ
Herbal Variety นะคะแล้วพร้อมกันนี้เนี่ย
ค่ะ
สำหรับคนที่ จะสนใจตัว Herbal Bus Cream นะคะตัว
ค่ะ
Herbal Bus Cream เนี่ยนั่นก็คือ โปรโมชั่นเช่นกัน
ค่ะ
Herbal Bus Cream ราคา 1,500 บาท
ค่ะ
1,500 บาทซื้อ 2 ซื้อ
แถมหนึ่ง
2 แถม 1 ถึงวันที่
ค่ะ
10 กรกฎาคมเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ใครก็ตามที่ต้องการที่จะ
ค่ะ
ความรวดเร็วนะคะใช้ Herbal Bus Cream ด้วย ทานตัว Lady Herb ด้วย
ค่ะ
ก็จะไวมาก Lady Herb ก็เช่นกัน
มาอีกแล้ว
จาก 2,300 บาท
ค่ะ
เหลือ 1,500 บาท ยังมีดำเนินต่อมาจนถึงปัจจุบันนะคะรีบซื้อเก็บเอาไว้ซะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาหมดโปรโมชั่นแล้วมันหมดเลยแล้วก็
อืม ค่ะ
เนื่องจากมันเป็นสินค้าที่ขายดีกันทั้งนั้นเลยเราก็ไม่ได้ว่าจะมาโปรโมชั่นกันบ่อยๆ
ค่ะ ไว้ใช้คู่กันกับในเรื่องของตัวบัตครีมใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นในเรื่องของหน้าอกเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ปรางกับน้องเอต้องขอลาไปก่อน
ค่ะ
พร้อมๆกับบรรยากาศสวยๆสบายๆเย็นๆสดชื่น และ พบกับเราสองคนได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงถึง 11 โมง ที่ Thai Vision Channel ช่อง 81 หรือท่านผู้ชมที่สนใจหรืออยากจะสนใจผลิตภัณฑ์หรืออยากจะปรึกษามีคำถามหรือคำชี้แนะใดๆนะคะก็เชิญส่งมาได้ที่
www.pranise.com ค่ะหรือจะเป็นตาม เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเราสองคนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Now my mind is all frustrated, 'cause I don't know what you want, what you want. Baby girl, I'm trying to come see you, but you won't let me come. See what's wrong, hey, yeah. System is breaking down. Oh girl, you gotta tell me right now. I just wanna care for you. I'm just trying to be there for you. I need to be there. I need to be there.